จับตามองให้ดีฮะเรื่องนี้ไปตรงกับวันรัฐประหารพอดี ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปตรงกับการรัฐประหารวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พอดิบพอดีเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีทุจริตจำนำข้าวนะฮะซึ่งปรากฏว่าศาลนัดนะฮะที่จะมีคำพิพากษา ครั้งสุดท้าย
โครงการรับจำนำข้าวเป็นนโยบายประชานิยมที่พรรคเพื่อไทยทำสัญญากับชาวนาไว้อย่างสวยหรูว่าจะทำให้ชีวิตรากหญ้าอยู่ดีกินดีด้วยการรับจำนำข้าวตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ระหว่างโครงการกลับพบการทุจริตหลายร้อยคดีจนมีการคาดการณ์ว่านี่เป็นโครงการที่สร้างความเสียหายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติมีชาวนาจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจนเกิดคำถามว่าพวกเขาทำเพื่อคนรากหญ้าหรือเพื่อใคร เพราะเมื่อโครงการนี้เริ่มขึ้นรัฐกลับเจอปัญหาขายข้าวไม่ออกค่ะเพราะแค่ราคาขายจากต้นทุนของเราก็สูงกว่าราคาข้าวจากประเทศอื่นตั้งเยอะหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนต่างก็ออกมาคัดค้านเพราะเห็นแววเจ๊งแน่
ว่ารัฐบาลนั้นจะเดินหน้ากับโครงการรับจำนำข้าวนี้ต่อไปนะครับ
ล่าสุดค่ะความเห็นของทางฝ่ายการเงินเองนะคะก็หวั่นเกรงค่ะว่าโครงการรับจำนำข้าวที่ทำให้เกิดผลขาดทุนอาจจะกลายเป็นปัญหาทางการคลัง
ถ้าขืนดำเนินโครงการนี้ต่อไป มันก็จะกระทบในอนาคตในเรื่องของ ความมั่นคงทางด้าน การคลังได้
แต่รัฐยังคงใส่เกียร์เดินหน้าประกาศข่าวใหญ่ขายข้าวแบบ จี ทู จี ได้แล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เงินประชาชนแท้ๆแต่รู้ไม่ได้ว่าขายให้ใครราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนายกปูคะหนูไม่เข้าใจ
เรียนว่า ยอดที่มีการขาย จี ทู จี แล้วก็คือ แปด ล้านตันยืนยันว่ามีการส่งออกจริงแต่ว่าเนื่องจากเป็นในเรื่องของข้อสัญญาระหว่างประเทศเราก็เลยไม่ได้เอารายละเอียดชี้แจงเดี๋ยวจะให้มีการชี้แจงในรายละเอียดให้ทราบค่ะก็จริงๆแล้วเราทราบแต่ตัวเลขเพราะว่ารายละเอียดนั้นคงต้องให้กระทรวงพาณิชย์ชี้แจงนะคะ
ตลอดสามปีของโครงการจำนำข้าวประชาชนไม่เคยได้รู้อะไรเคลียร์ๆเลยสักอย่างพอถามจี้มากเข้าคำตอบที่ได้รับคือแบบนี้ค่ะ
ท่านคะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมาสามขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายเอ่อรับจำนำมาจ่ายเงินไป แล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังยังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่งั้นเหรอคะสามโครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับ คือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะอืมข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้แปดร้อยเหรียญนะคะ
ท่านคะงั้นงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไรคะสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะ
ครับ
เราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
เดี๋ยวให้ทาง ชี้แจง
ท่านเรียนถามจริงๆเลยนะที่ที่ ที่หายไปสองสามวันเนี่ยแล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลยแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันตั้งสี่ห้าคนสี่ห้าท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
ทำไมนะ รัฐถึงอ้ำอึ้งนัก สืบกลับไปก็เจอพิรุธอยู่หลายจุด พิรุธจุดที่หนึ่งโป๊แตกตอนเจอหลักฐานแคชเชียร์เช็คค่าข้าวค่ะ เช็คค่าข้าว จ่ายเข้ากรมการค้าต่างประเทศสองใบ มูลค่ากว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งปกติการค้ากับรัฐต่างประเทศ เช็คก็ควรมาจากธนาคารต่างประเทศ แต่เช็คอันนี้กลับมาจากแบงก์ของไทย แถมคนเซ็นเช็คยังเป็นคนไทย ชื่อนายสมคิด พิรุธจุดที่สองนายสมคิดเป็นผู้แทนของบริษัทจีนชื่อ จี เอส เอส จี และไหหนาน ที่รัฐอ้างว่าขายข้าวแบบ จี ทู จี ด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้แทนฝ่ายจีนอีกสองคนคือ นายรัฐนิตและนายฤทธิ์โดยมีเสี่ยโจทำหน้าที่เอาข้าวออกจากโกดัง แต่พอปปชสืบกลับไปก็ถึงกับอ้าปากค้างค่ะ เพราะสองบริษัทจีนนี้ไม่ได้ถูกมอบหมายจากรัฐจีนให้มาทำสัญญา จี ทู จี กับไทย ไงรัฐบาลถึงไม่รู้ แล้วยังให้สิทธิ์ จี ทู จี กับพวกเขาอีกล่ะคะ พิรุธจุดที่สามแล้วเขาเอาข้าวออกไปไหน ถ้าไม่ได้ไปจีน เราก็สืบต่ออีกสิคะ แล้วก็พบว่าข้าวที่ถูกนำออกมาจากสต็อกของรัฐในราคาที่ต่ำกว่าตลาดเพราะไม่มีคู่แข่ง ไม่ได้ไปนอกอะไรหรอกค่ะ แต่ถูกแอบเอาไปขายต่อให้บริษัทเอกชนในไทย ก่อนจะเวียนเทียนกลับเข้าโครงการจำนำข้าวในราคาที่สูงกว่าตลาดอีกครั้ง รัฐเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน จุดที่น่าสนใจก็คือ มีบริษัทหนึ่งเกี่ยวข้องกับการซื้อขายแบบปลิ้นปล้อนนี้เสมอชื่อ สยามอินดิก้า พิรุธจุดที่สี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนกลับไปหาเหล่าผู้แทนจากบริษัทจีนเก๋อีกทีค่ะพอสาวลึกกลับไปที่คนพวกนี้ก็พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับบริษัทสยามอินดิก้าด้วยกันทั้งสิ้นมาถึงจุดเนี้ยหนูขอรู้หน่อยเหอะว่าเจ้าของบริษัทสยามอินดิก้าเขาคือใครเขาก็คือเสี่ยเปียงคนสนิทของนายทักษิณชินวัตรนั่นเองเคลียร์หรือยังคะว่าทำไมรัฐถึงไม่อยากแอะเรื่อง จี ทู จี มาตลอด
นำไปให้บริษัทสยามอินดิก้าจำกัดนำไปขายต่ออีกทอดหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายกับกรมการค้าต่างประเทศและประเทศชาติอย่างร้ายแรง
แค่สามปีโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลนายกปูสร้างความชิบหายอะไรบ้าง ผลาญเงินชิบหายค่ะรัฐขาดทุนไม่ต่ำกว่าห้าแสนล้านบาทนับเป็นโครงการที่สร้างความเสียหายให้ประเทศมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยคุณภาพข้าวไทยชิบหายชาวนารีบปลูกข้าวจนลืมใส่ใจคุณภาพอัดสารเคมีเกินค่ามาตรฐาน ภาพลักษณ์ข้าวไทยก็ชิบหายค่ะภาพข่าวข้าวเน่าค้างในโกดังแพร่ออกไปทั่วโลกจนภาพลักษณ์ข้าวไทยเสียเกินเยียวยาตลาดข้าวไทยชิบหายเมื่อข้าวไทยขายแพงกว่าเพื่อนเขาก็ไปซื้อที่อื่นจนยอดส่งออกลดถูกโค่นแชมป์และภาคเอกชนเจ๊งไม่เป็นท่าเลยค่ะ ชาวนาก็ชิบหายโดนเบี้ยวไม่รู้กี่รอบประท้วงไม่รู้กี่หนแต่ชาวนาก็ยังร้องขอจำนำข้าวเพราะเข้าใจว่าได้เงินง่ายเป็นโครงการที่ปลูกฝังให้ชาวนารอการช่วยเหลือจากรัฐฝ่ายเดียว สุดท้ายโครงการที่บอกว่าทำเพื่อชาวนาคนรากหญ้าแต่ตอนจบคนตัวเล็กๆอย่างชาวนาเจ้าของโรงสีข้าราชการกลับตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทุจริตที่เกี่ยวกับจำนำข้าวมากถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คดี ส่วนนักการเมืองก็ลอยตัวสิคะ กว่าห้าแสนล้านที่เสียไปทำอะไรได้มั่งถ้าอยากให้ชาวนาอยู่ดีกินดีเงินก้อนเนี้ยแบ่งให้ชาวนาสี่ล้านครัวเรือนเป็นเงินสดๆยังได้ครัวเรือนละตั้งแสนกว่าบาท โดยไม่ต้องพึ่งโครงการจำนำข้าวด้วยซ้ำส่วนข้าวเน่ากว่าแปดแสนตันเยอะขนาดนั้นรู้ไหมคะว่าเอามาเลี้ยงคนไทยหกสิบห้าล้านคนวันละสามมื้อเราจะมีกินกันอิ่มน้ำถึงสามสิบวันเต็มๆเลยค่ะ สูญเสียมหาศาลขนาดนี้ต้องมีคนรับผิดชอบค่ะพวกเราต้องช่วยกันจับตาดูคนรับผิดชอบคดีนี้เพราะกฎหมายใหม่ใครโกงเงินเราไปโกงไปเท่าไหร่นอกจากจะโดนคดีอาญาแล้วเขายังต้องเอาเงินที่เขาโกงไปมาชดใช้คืนให้พวกเราด้วยถ้าเราช่วยกันติดตามคดีนี้ประเทศที่รักของเราจะไม่เจ็บตัวฟรีแน่นอนค่ะ
กรณีคำสั่งเรียกค่าสินไหมทดแทน ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน จากการไม่ระงับยับยั้งความเสียหายจากโครงการจำนำข้าวในฐานะนายก สามหมื่นห้าพัน ล้าน นะจากความเสียหายทั้งหมดในกองใหญ่แต่แบ่งให้นายกรับผิดชอบ สามหมื่นห้าพัน ล้าน สั่งให้นายกยิ่งลักษณ์ชดใช้เป็นคำสั่งทางปกครอง ก่อนหน้านี้คุณยิ่งลักษณ์ไม่เห็นด้วย นะก็ได้มีการฟ้องมาที่ศาลปกครอง ศาลปกครองกลางตัดสินคุณยิ่งลักษณ์ชนะ ศาลปกครองกลางตัดสินให้คุณยิ่งลักษณ์ชนะแล้วให้เพิกถอนคำสั่งอายัดทรัพย์ใช่ไหม
ค่ะ
อายัดทรัพย์ก็บ้านโยธินอะไรต่อมีอะไรนั่นนะ
อา โยธินพัฒนา
นะ แล้วคดีก็มาถึงศาลปกครองสูงสุด
ค่ะ
ล่าสุด สำนักข่าวอิสราอัปเดตครับว่าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีศาลปกครองสูงสุดนัดอ่านคำพิพากษา คดีหมายเลขดำที่ออ่างฝอผอพึ่ง หนึ่งหกสามขีดหนึ่งหกหก ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะในฐานะผู้ฟ้องไง คดีนี้คุณยิ่งลักษณ์เป็นการฟ้องให้เพิกถอนคำสั่ง ฉันไม่เห็นด้วยที่จะมาสั่งให้ฉันชดใช้เงินค่าเสียหายฉันเลยเป็นฝ่ายฟ้อง
ค่ะ
ศาลปกครองกลางให้คุณยิ่งลักษณ์ชนะแล้วศาลปกครองสูงสุดจะตัดสินอย่างไร รอติดตามฮะวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันตั้งสี่ห้าคนสี่ห้าท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
โครงการมันยังไม่จบอ่ะ จะให้บอกยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
แล้วจะให้บอกว่าเราโต้ว่าขาดทุนสองแสนหกแต่เราไม่มีตัวเลขมายืนยันกับทางประชาชนเหรอคะ
ก็ ถ้าวันพรุ่งนี้มีคนออกมาบอกว่าโครงการขาดทุนห้าแสนล้านทุกคนก็จะฟังอย่างนั้นหรือไม่
เขามีตัวเลขออกมาชัดเจนนะคะแต่ทำไมทางเราไม่มีตัวเลขเลย
ไม่ใช่คือคือการกล่าวหานี่มันง่ายนะฮะทีนี้วิธีการทำงานเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันกระบวนการมันยังไม่จบสิ้น
แต่คณะกรรมการปิดบัญชีเขาก็มีวิธีการทำงานชัดเจนเนี่ยเขาบอกวิธีการคำนวณอะไรแล้ว แล้วทำไมที่ผ่านมาไม่เห็นเคยมีปัญหาค่ะพอมาถึงรัฐบาลชุดนี้ ทำไมมันมีปัญหาครับ
ท่านคะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมาสามขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายเอ่อรับจำนำมาจ่ายเงินไปแล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังยังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะสามโครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับ คือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะอืมข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้แปดร้อยเหรียญนะคะ
เ
อย่างเงี้ย
แล้วไอ้ข้าวที่มันเจ๊งไปหลายๆแสนล้านเนี่ยอยู่ตรงไหนอะ
ครับ
เอาเงี้ยคุณตอบประชาชนก่อนเราเป็นประชาชนเราอยากรู้
นี่นะฮะ คือตัวตัวที่ท่านท่านพูดตรงนี้คือว่าว่าเอาไปเนี่ยคนดังกล่าวนั้นคนเดียวทางราชการเรามีระบบการตรวจสอบการควบคุมท่านประสงค์จะแจ้งข้อมูลอะไร
เออพูดวกวนมาบอกแล้วว่ากาญจนาคุณก็ไปสอบถามที่บริษัทกาญจนาดิ ถามเนี่ยโครงการจำนำข้าวที่รัฐบาลคุณทำอ่ะ
ท่านถามมาเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ชี้แจงให้ท่านทราบเอง
เจ๊งมาหลายแสนล้านเนี่ยใครรับผิดชอบตรงนี้อยู่ในศาลเนี่ยคุณตอบก่อน
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่คุณมาถามอย่างเงี้ยคุณมาเอาเรามันเกี่ยวไหมไอ้โครงการจำนำข้าวเนี่ยไก่ข้าวที่ผมซื้อมาเนี่ยคุณเลยไม่ถามบริษัทที่ซื้อ บริษัทที่ผลิตอันนี้เป็นหน่วยราชการถ้าเขาไม่ส่งมานะฮะแล้วคุณมาเนี่ยคุณยื่นคำร้องสิคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรดิฉันในฐานะประชาชนอยากจะถามเรื่องโครงการจำนำข้าวที่เจ๊งเนี่ย รอรอคำตัดสินอยู่เนี่ยรัฐบาลคุณจะว่ายังไงในยุคนายกปูคุณเนี่ย หญิงแกร่งเนี่ย ดาลีขี่ม้าขาวเนี่ยดิฉันเนี่ยในฐานะประชาชนก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ป้าผมมาเนี่ย
ไม่ใช่ป้า
อ่า
อายุคุณเนี่ยใช้คงใกล้เคียงกันจะเรียกป้าแล้วเราพี่พี่สาวแม่คุณ
ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เรียกให้เกียรตินะครับเพราะว่าผมเป็นคนมีการ
อืม พอฟังมานานแล้วประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ย
ผมเป็นมี ผมเป็นคนมีการศึกษาผมจบ
ภาษีของประชาชนเนี่ยเอาให้พวกรัฐบาลคุณไปผาในโครงการจำนำข้าวเนี่ยแล้วรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยเข้ามาดูแลเนี่ยคุณจะมาหาทำไมไอ้ข้าวที่มันไม่อยู่อ่ะไอ้ข้าวที่พังไปหลายๆแสนล้านคุณไปหาก่อนหาคนรับผิดชอบให้ได้ก่อนเอามาตอบประชาชนอย่างพวกฉันก่อนแล้วคุณค่อยไปถามหาไอ้ข้าวที่เขาเอามาระบายทำอาหารสัตว์ดีกว่ามั้ง
คือ คือ
นะเอาเวลาไปศึกษาข้อมูลว่าคุณจะเลือกตั้งเมื่อไหร่เออไปตรงนั้นตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจหรอกที่เวลาข้าวเน่าข้าวหายรัฐบาลคุณทำเนี่ยประเทศชาติเจ๊งอยู่ทุกวันเนี่ยนะระบบข้าวเนี่ยกลไกของการซื้อข้าวเนี่ย
คือท่าน ท่านประสงค์จะถามอะไรถามมาเลยเดี๋ยวเราตอบในระบบให้นะครับ
มันปั่นป่วนเนี่ยทำไมคุณไม่ไปจัดการ
คือคือผมอยากจะเจออยากจะพบกับเนี่ยนะครับคณะทำงานสักท่าน
ท่านจะถาม พอพอพอดีติดภารกิจมีภารกิจ
คือไม่อยู่สักท่านเลยเหรอครับเนี่ย
ลงไว้เลย รับรับนะครับ
แค่ท่านท่านอุตสาหกรรมจังหวัดนี่ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันปัญหาจิ๊บจ้อยไอ้ปัญหาโครงการ
ท่านพาณิชย์จังหวัด
ไม่
ใหญ่ๆที่มันเจ๊งอยู่ในรัฐบาลคุณเนี่ยคุณไปหาคนรับผิดชอบก่อน
เขาท่อภารกิจรับกันอยู่ เรารับอยู่ในรายงานในระบบมันมีอยู่นะครับ
คือจะได้แบบ
ในกรณีของ เรื่องของจำนำข้าวปรากฏว่าวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลปกครองสูงสุดได้นัดอ่านคำพิพากษา ในคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ยื่นฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ให้รับผิดชอบชดใช้นะครับค่าสินไหมทดแทนกรณีโครงการจำนำข้าว โดยศาลปกครองสูงสุดอ่านคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันดังกล่าวศาลปกครองสูงสุดที่จะอ่านนั้นก็เป็นวันที่ตรงกับวันรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พอดีนะครับครบรอบ สิบเอ็ด ปีพอดิบพอดี นะครับซึ่งที่ผ่านมาในคดีจำนำข้าว นะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับได้มีคำพิพากษานะครับจำคุกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ โดยให้จำคุกเป็นเวลาห้าปีนะครับกึ่งหนึ่ง จากโทษจำคุกสิบปีนะครับจากนั้นยิ่งลักษณ์ก็หลบหนีออกจากประเทศไทยทิ้งให้บุญทรงเตลิยาภิรมย์ติดคุกแทนรวมกันถึงสี่สิบห้าปี ประเด็นที่ต้องวินิจฉัยคือศาลปกครองกลาง นะครับได้ยกคำร้องในกรณีดังกล่าวคือยิ่งลักษณ์ชนะแต่ศาลยังคงอายัดทรัพย์ในกรณีจำนำข้าวไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรณีจำนำข้าวมีความเสียหายกว่า สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาท นะครับจากการบริหารของยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีนี้ เป็นคดี แรกนะครับที่มีการเรียกร้องค่าเสียหายนะจำนวน สามหมื่นหกพัน ล้านบาท นะครับถ้าในคดีนี้นะครับ ศาลปกครองสูงสุด นะครับยืน ตามศาลปกครองกลางก็หมายความว่ายกฟ้องยิ่งลักษณ์ก็ไม่ต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนใดๆทั้งสิ้น แต่ ถ้า มีการ ยืนยันนะครับ ยกคำร้องของยิ่งลักษณ์ นะครับที่ยื่นอุทธรณ์ในกรณีดังกล่าว สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือต้องจ่ายเงินตามคำร้องของกระทรวงการคลัง จำนวน สามจุดหก หมื่นล้านบาท นะครับ ซึ่งปัจจุบันได้ทำการอายัดทรัพย์ไว้ทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยก็มีโอกาส ถ้าสมมติผิดนะฮะก็ตกเป็นของแผ่นดิน นะครับถ้าไม่เพียงพอ ก็เหมือนสมัครสุนทรเวชฮะ ครอบครัวทั้งหมด ห้าชั่วโคตรฮะจะต้องรับผิดชอบ นะครับ ในเรื่องทางแพ่ง ไม่ได้รับผิดชอบอาญารับผิดชอบทางแพ่งก็จะต้องจ่ายสินไหมทดแทน นะครับรวมถึง คณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจำนำข้าวด้วย นะครับแต่เรื่องนี้ถ้าผิดสมมุติว่าผิดศาลตัดสินว่าผิดก็ไม่จบแค่นี้เหมือนกัน นะครับ คดีจำนำข้าวเนี่ยมีความเสียหายถึง สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาท กระทรวงการคลังต้องเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติม นะฮะจากความเสียหายที่เกิดขึ้นอีก นะครับทราบว่าคดีที่คงค้างที่ปปช.มีกว่าสองร้อยคดี นั่นหมายความว่าจะมีคดีอื่นตามมาอิลุปตุบตับตามมาสนั่นหวั่นไหว คนที่รับผิดชอบนะครับก็จะไปห้าชั่วโคตร รับผิดชอบทางแพ่งที่ผ่านมาการตัดสินลักษณะดังกล่าว เคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุคสมัครสุนทรเวช ในกรณีการทุจริต รถดับเพลิงจำได้ไหมครับในยุคของสมัครสุนทรเวชเรื่องนี้นะครับจับตามองให้ดีฮะว่าศาลปกครองสูงสุดจะพิพากษาอย่างไร นะครับถ้าพิพากษาว่าถูกก็รอดไปถ้าพิพากษาว่าผิดนะฮะก็ต้องรับผิดชอบทางแพ่งเพิ่มเติมแต่ทางอาญานั้นศาลจำคุกยิ่งลักษณ์ไปแล้วเป็นเวลาห้าปีแต่หลบหนีนะครับคดีลักษณะดังกล่าวฮะเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันไม่มีอายุความจับตามองให้ดีฮะ เรื่องนี้ไปตรงกับวันรัฐประหารพอดี ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปตรงกับการรัฐประหารวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พอดิบพอดีเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ไม่มีชาติ แผ่นดินแตกสาแหรกขาด ต้องร่อนเร่ ไร้หลักยึด แหล่งรวมใจไม่ให้เขว เป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพเนจร เราเป็นไทยอยู่มาได้ ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะ พระมหาบารมีตั้งแต่ก่อน ทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อน ให้ลูกไทยหลับตานอน อาศัยกิน บุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยจะยืนหยัดไม่รู้สิ้น ไทยทุกคนจึงภักดีพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณ ทุกพระองค์
บนแผ่นดิน ที่มีชาติศาสน์กษัตริย์ ลอยรัก ทุกดวงใจให้เป็นหนึ่ง ลูกหลานเอ๋ยว่าวันนี้มาถึง ข้าหวนคำนึ จะซาบซึ้งบรรพชน มีบูรพกษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น ว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดตายทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมีต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทยยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา คืนนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา